ลำแดง โอ้ยเขาซื้ออยู่น่ะ ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอเจอกับผมนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ในคลิปนี้เจอกันวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่กำลังเดินทางอยู่ก็อย่าเพิ่งดูคลิปนี้นะครับ <laughs> ไว้ดูตอนจอดรถนะครับ จะได้ไม่พลาดช็อตมันๆ <laughs> ไม่รู้คลิปนี้มันจะมีช็อตมันๆไหม โอเคครับผมสำหรับท่านไหนที่กำลังเดินทางนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางกลับไปทำงาน กรุงเทพเดินทางไปต่าง ถิ่น ก็ขอให้ไปหาอยู่หากินมันๆนะผม เจอกันในคลิปนี้ผมมาลองทดลองเครื่องบินบังคับนะครับ ก็ผมได้จับ
เฮ้ย
ลำเก่าผมที่มันพังนะครับ
ปีกคือว่า
มาทำปีก ทำปีกใหม่แล้วก็ติดสติกเกอร์ใหม่ แผ่นหางตัวนี้จะเป็นแผ่นหางตัวเดิมนะครับ ไอ้ที่บินให้ดูล่าสุดนะครับ ที่ว่าปีกมันอ่อนนะครับ ไม่มีสปาปีก ก็เลยทำให้อัพขึ้นไม่ทัน ทำให้หัวเสียบ โอเคครับ เดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวผมจะมา
เดี๋ยวมันจะมึง
เตรียมการ ลมวันนี้ค่อนข้างที่จะ
แรงนิด
เมื่อเมื่อ ประมาณสักสิบนาทีที่แล้วลมค่อนข้างจะแรงครับ มาลุ้นกันครับ มันจะลุ่ง ไม่ล่วงหรอก มันจะลุ่ง
โอ้ยมันจะลุกเลย
อันนี้มีถ่วง ซี จี ด้วยนะครับ <coughs> แบตเตอรี่ ชาร์จไม่เต็ม มีถ่วง ซี จี ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
โอ้
มันพอดีไหม ผมคิดว่ามันน่าจะพอดีนะ
ดากมันเดขึ้นนิดเดียว
ผมคิดว่ามันจะพอดีนะ หรือว่าไม่พอดีครับ ไอคอมเมนต์บอกผมที ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ไม่เก่งนะครับ ไม่รู้จะได้นะ <laughs> ไปแรกครับ ทิศทางลม ผ่านมาเนาะ
น่าจะพาน
เขาก็ไปแล้วกัน
พ่อเบา พอลงก่อนจะได้ว่า
มันก็ไปแล้วกันวะ
ลงปลาอ้อยนั่น
โอ้ย สิเอามันก็เอียงยังไงไปแล้วกันวะลำนี่ตลอดเลย เปียกหักแล้วเกาเกาเกาเดี๋ยว กูว่าแล้ว ปีกหัวเสียบพื้นแล้ว มันลงใส่
ปีกมันจะหักบ่
มันหักไปแล้วใบบ่เหลือ เอาจะไปทานั่นวะ เลี้ยวขวาบ่ได้เลย เกิดหยังขึ้นวะ ใบพัดบ่เหลืออันบ่เนาะ
พอเจอเมื่อกี้มันคือเอียงจั่งซั้น
เอียงแรงแงงแรงแงงเลี้ยวเข้ามาเลย เสียงวะ บ่เหลือ ใบพัดแตก
พ่อเมื่อกี้มันคือเจิดลงจั่งซั้น
มันออกเลี้ยวขวาบ่ไป อ๋อ ไม่ต้อง ไม่ต้องหนึ่งไหม เอรอนบ่มีติ อืม เอียงแงงแงงแงงไป นี่เด้วะ ปีกปีกบ่ได้ทุน
พ่อตะกี้พ่อบินมันก็เป็นจั่งซี้แต่
เออลำนี่เป็นจั่งซี้ตลอดเลย ลำบ่ตรงเดียว
แต่ว่าตะกี้พ่อบังคับเก่งกว่าดอกเดะ
ผมหัวมันคือ เสียบลง มันยกขึ้นแล้วมันอยู่ดีๆมันก็เสียบ ดีอยู่ตอนนั้นบ่ตำหลังคา
ปีกเบี้ยวด้วยนี่
บ่ตกตอนนี้
บ่เบี้ยว
นี่แม่มันเบี้ยวนี่
เหมือนฟังนี้ใหญ่กว่าฟังคุณไหม
อืม มีงานอยู่ติ <coughs> ต้องเอายางหัดว่ะ ยามมันตกมันยังอิสระ อันนี้เราเอาน็อตขัน เปลี่ยนเป็นยางหัด เออมันเป็นหยังวะ
มันขึ้นตรง
มันหัวบ่ตรง เครื่องบินลำนี้หัวบ่ตรงตัวนี้แหม
ได้พ่อ
โอ้ยอีหลีว่ะ
พ่อได้
<laughs> หัวกระเบิง <laughs> นั่นน่ะเบี้ยวแรงแงงอยู่
เออวะ
เห็นบ่
แม่น
อีหลีว่ะ
มันก็เลยเป็นจั่งซั้นแต่
เออ สมพ่ออัดบัดใดมันก็ออกซ้ายออกซ้ายละแหม <laughs> ย้านได้เปลี่ยนลำใหม่อีหลี
เริ่มมีคอด้วย
ปาปิดนะ
มันจะบังคับแต่
<laughs> เอาไปโยนทีม
เจิดเลน
เออนี่มันเบี้ยวอีหลีว่ะ
เออ
สมพ่ออั่น
ไผโทรมา
ไปซ้ายแรงแงงแรงแงง ไปเด้
เนี่ยตัวนั้น
โอ้ยหยัง
สต็อปก่อน
ไอ้กันนั่นเนาะ
น้องไปพัดรุดเด้อ
ระวังด้วยพ่อ
พ่อต้องเล่นด้วย
มันก็เล่นบ่ได้ มันจะบ่เสียหายหลายแสน โอ้ยเบี้ยวแรงแงงอยู่
ได้บอกมาให้ท่านผู้ชมมึงนะ
สังเกตเบิ่งเห็นบ่ เบี้ยวบ่
เบี้ยววะ
หัวหัวมันเบี้ยวออกมาทางพี่เห็นบ่
ครับ
เห็นบ่
แม่น
นั่นเห็นบ่ อีหลี เพราะว่าลำนี่มันเคยตก แต่ นั่นเอ้ยอยู่นี่ยังเห็นคัก เห็นบ่ เห็นบ่แม่นบ่
โอ้โห
ชัดเลยเนาะ
ชัดบักคักเลย
เบี้ยว
มันเบี้ยวไปทางพุ่น
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
บักโคตรชัดเลย
เอ้ยบินไปก็เสียหายสิ เอายังไงดียกเลิก ภารกิจนี้เห็นบ่
ขึ้นต่อแล้ว
เว้ยเบิ่งดู เอาโน่ถือไว้ดูดัดกันนะยังไงก็จะได้เปลี่ยนอยู่หรอก
เปลี่ยนหัวติพ่อ เปลี่ยนหัวเฮ็ดไหมแหม เออ
ยังไงก็จะได้เปลี่ยนเฮ็ดลำตัวใหม่
ตรงไหมพ่อ
หาอยู่นี่เล่งมาได้ออกก็ใส่ออกก็ใส่เลี้ยวขวาก็บ่อยากไป
ฮักกักซะเลย
ตรงบ่
ได้ พ่อได้ โอ้ยังเบี้ยวคือเก่าอยู่
ดัดหัวเห็น ต้องเฮ็ดลำไหม ลำนี้บ่ผ่าน
เพราะว่าเลยเตะ ขอเด้อ
ใส่บ่ได้อยู่พี่
เอาไปเฮ็ดตัว
นะเอาไหม
พ่อระวังเด้อพ่อ ถ้ามันไปคือเก่า
อัดคันเร่ง
ถ้าถ้ามันไปคือเก่าพ่อหยุดเครื่องเลยเด้อย่านวะ
ตรงปะเดี๋ยวมือ
เบี้ยวคือเก่า
เดี๋ยวคือเก่าเตะ นั่นปะ
ครับ
เออ โน่โน่เดี๋ยว
พ่อจะเฮ็ดหยัง
โย่พ่อจะหัก
บ่
มันตกตั้งแต่ที่ว่าตกแล้วจอดเลย
มันตรงบ่พอตอนมันตก
พอตอนตอนพ่อยังไม่ไหมมัน
แล้วมันมาตกตืมปัน เอาเบิ่งกัน
ถ้ามัน
มันสิเป็นเมีย
ว่ามันเป็นน้ำปีกติ
บ่ปีกมันตรงก็เจ้าไปเลย
เอาละ
แม่นบ่พ่อ เศร้าไป
เออมันไข้เนี่ยก็เก่าอยู่
มันเป็นน้ำหัวติ
คือไปทางนั้น นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้ว
เอามือลงค่ะ ต้นไม้ต้อง
เห็นว่ามันอยู่ออกใต้ตลอดเลย
นั่นเด้ เอียงแง่งๆอยู่
เห็นบ่
ครับ
ลงรถนี่วะ อยากมันเปียก มันเล่นง่ายกว่าเก่าติ
โอ้ยอยากคือเขา
ยากกว่าเก่า เฮ้ย
เสียงลมแหม
ไม่ได้อยู่
พ่ออย่าไปไกลหลาย มันฆ่าต้นไม้เหรอพ่อ
แล้วก็ช่องเพียงเดี๋ยวเนี่ยเปลี่ยนอีกแล้ว
ลงเลยพ่อ
อืม
อย่ามันหายเลยวะ อย่างแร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 งอยู่
พอมันบังคับง่ายก็กบ่
ไข้ขึ้นอยู่เด้อ เรียกร้อนอยู่เลย น้องถือรีโมทให้พ่อดู เดี๋ยว ไม่รู้เป็นไรครับท่านผู้ชม จับ วิ่นสิเนาะ ปีกจะซ้ำกันอยู่ดิ
พ่อมือมือนี่มือไหนคือนิ่งก็เก่าวะ
ไปนั่งเส้นเข้าหักหลายเสียดำ เดี๋ยว <coughs> มันได้เลี้ยว หัวไปตลอดเลย เกิดจากอะไร เครื่องบินไม่ได้ศูนย์แน่นอน ชัวร์ เพราะบิน
เป็นน้ำเป็นน้ำหัว
หักหัวอีก หักหัวซอยเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนลำตัว เพราะได้เกียร์ซิ่ง
ปีกพอยังจะเอาบ่หรือว่าพ่อจะหักทิ่ม
เอา เฮ้ยหักถึงเลย ปีกมันเหียดเนี่ย
เบี้ยวแล้ว
อืม
พอยาหักขวานหนูเสียวอยู่
ตรง
ตรงไว้ เฮ้ยใช่ปะ
เดี๋ยว หันไหมหันไหม
ใช่ปะ
เบี้ยวนิดเดียว
เบี้ยวไปทางไหนเบี้ยวไปทางเก่า
ครับ
เดี๋ยวลองใหม่ดูเนาะ
เฮ็ดจั่งใดมันก็เบี้ยวเก่านั่นล่ะ
เอาใหม่ครับ
<laughs>
เหมือนจะดี
ดีบ่วะ
เหมือนจะดี แต่ว่ามันก็ไปคือเก่า เหมือนจะดี
เฮ้ย
เหมือนจะดีครับ <laughs> มันจะดี <laughs> จะเรียกว่าทิมมาแล้วเนาะ <laughs> กันว่าเสียวทิม ตัวนี้ไม่มี aileron นะครับ มีแต่ ไอ้ rudder กับ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ดีแล้วติพ่อ
น่าจะ
สงสัยสิบ่ได้
แต่ว่าพอเฮ็ดลำตัวไม่คือเก่าแหละ
ขอเด้อ
แต่ว่าหางพ่อใหญ่เด้
เอาอาสาเอาลำนั้นมาให้หนูเอาลำนี้ไป ว้าว
นั่นเห็นไหมปล่อยบ่ได้ ปล่อยบ่ได้ไปคือเก่า
มันต้องเลี้ยวขวาตลอดแต่
พ่อจะเอาหางหนู
ปล่อยบ่ได้เลยวะ
พ่อหนูขอหางเงินหน่อยได้บ่ลำฟ้า พ่อบ่ อาสาหนูสิเฮ็ดหางใหม่
เอาพอกดอิหยังมันคือเป็นจั่งซั้น
จังหวะอ๋อ
ถ้าคันเร่งข้างสิเฮ็ดจั่งใดพ่อ พ่อก็บ่เออสมๆไปลอง เอ้ย
เดี๋ยวพอลงมาแก่ไหม
จะเอาลงเลย
อ่าลงมา
ใบฮักดิพ่อ
เข้มไหลบ่ได้ดู นี่ <laughs> เป็นจังซี่แล้วโอ้ยสมฟ้า หัว หัวนี่โค้งแหวงสิหัวมันโค้งแหวงสิ <laughs> ลำตัวมันโค้งแหวงสิ ลำตัวมันจะโค้งครับนี่ มาอยู่ ลองใหม่ไหม เอาใหม่ไหม เดี๋ยวรอลองอีกสักดอกเนาะ นะ
โอ้เสียงอะ
เบ็ดเบ็ดไอตัวบ่ได้กลับด่วน กลับด่วนครับแบตหมดแล้ว ครับด่วน
มันคือเร่งบ่ขึ้น
แบตหมดเดี๋ยว เพราะว่าตอนเข้ามากับบริษัท เดี๋ยวลงจอดครับผม
จับตอนมันยังลอยดู
โนโน่ไม่ไม่ลบลบลบ หาลงแต่ละดอก
พ่อคือบ่เฮ็ดล้อเนี่ย
แบตหมดครับ ไปต่อไม่ได้ โอเคครับผมสำหรับการ first flight เจ้าไม่รู้เจ้าอะไร <laughs> สัญชาติอะไร ก็
สัญชาตญาณ
สิ่งที่ปรับจะไม่ปรับปรุงนะครับลำตัวนะครับ จะเปลี่ยนใหม่นะครับ คือ ลำตัวไม่ตรงนะครับ ตัวนี้เป็นลำตัวเก่าผมนะครับ ที่ผมได้ บิน เอ่อนานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว เพราะว่าไอตอนนั้นหัวเสียบ น่าน่าจะลำตัวมันจะเสียศูนย์ตั้งแต่ไอครั้งไฟนู้นมานะครับ ก็เลยอย่าจับแผ่นหางมันมันยิงงอ ก็น่าจะเปลี่ยนลำตัวใหม่ครับทำลำตัวใหม่ก็จะเอาทรงเดิมเนี่ยครับ หรือ หรือไม่ผมก็จะเปลี่ยนเป็นทรงใหม่ ไอไม่รู้เครื่องบินอะไรครับ ที่ว่าเป็นล้อหน้าโตๆนะครับ เครื่องบินในกึ่งประจนภัยนะครับ เพราะว่าผมทำปีกมันเผื่อมาประมาณนั้นอยู่แล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเครื่องบินมีอาการต้องต้องแก้ไขตรงไหนฝาก ท่านผู้ชมที่รู้เกี่ยวกับจุดนี้นะครับมันนี่หักมันนี่หัก คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมยินดี รับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ โอเคครับ ก็ ลากันไปก่อนครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่ติดตามรับชมสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พอแล้ว